ลุงครับ เดี๋ยวผมขอซื้อสักโล2 โลเนอะผมจะไปแกง
แค่หาแม่นี่ ปากเนาะ มันจะแกน
ไอ้อย่างแกน
กำลังมาตอดยังไม่ได้สักตัวเดียวมันถามซื้อ ยังไม่ไปซื้อกาดว่ะ
เออ ป่ากาดมันมาลำ เนี่ย ป่าห้วยป่าต้าเนี่ยมันลำอย่า ผมก็อยากแกง
ลูกหลานไผป่ะ ฮะ
ผมจะแกงใส่ตูน
มันเป็นลูกหลานไผเปิ้นถึงมาสอนงา เปิ้นกำลังมาซ่อมไว้หากินน่ะ
แล้วมันเป็นไหน
มันแกน
อ๋อ ได้มันตึงได้ มันไปเกี่ยวกับแกนกับเกินหยัง ถ้ามันมีมันตึงได้ ถ้ามันบ่มีมันก็คือบ่มี
ก็ย้อนปากอย่างเอี้ยกะ บ่หันคนเฒ่าคนแก่เปิ้นสอนกะ
นี่หยัง
จะไปตอก
ลุงเอาปากไปไล่ก้าป่ากะ ได้บ่ได้มาอยู่ที่แหลุงหักอะ
นี่แกงใส่ตูน
เออ เดี๋ยวผมจะไปเอาซื้อตูนที่กาด
ตูนที่จะเอาที่ไหน
กาด ไปซื้อกาด ป่าจะมารอซื้อที่ลุงเนี่ย อ่ะ เอาละมา ถ้ามันได้ป๋าน้อยก็ดี ผมจะทอดกรอบแก้มเหล้า
ปากข้างนอก ไปทางใดก็ไปไป หานี่จ้ะ